กราบสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ พบกับเรานะครับ ทางช่องพลายสีดอคำนะครับ วันนี้นะครับพ่อควานได้มาดูอ้อยนะครับ มาดูอ้อยที่บ้านนะครับอำเภอสตึกนะครับ นะครับ เป็นบ้านของพ่อควานเองนะครับ ครับวันนี้ก็มาดูอ้อยของน้านะครับน้าท่านได้ปลูกไว้นะครับนะครับ น้าท่านได้ปลูกไว้น้าจะโละนะครับโละส่วนนี้นะครับ ประมาณสิบไร่นะครับ ประมาณสิบไร่ พ่อควานก็เลยมาขอซื้อท่านไว้นะครับนะครับ ท่านได้โทรไปบอกนะครับพ่อควานก็ได้มาดูแล้วนะครับ ครับต้นกำลังกินเลยนะครับ ต้นหวานนะครับ ต้นกำลังกินนะครับ ต้นอ่อนๆครับกำลังดีเลยนะครับท่วมหัวพอดีนะครับ ส่วนนี้ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ นะครับ มีแม่ๆท่านไหนนะครับ มีแม่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะจองออเดอร์นะครับ จองออเดอร์นะครับ ไปให้กับน้องช้างเรานะครับ น้องช้างที่ตกงานกันนะครับ นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับพ่อควาน นะครับ มีมัดละห้าสิบคะแนนนะครับ มีมัดละห้าสิบคะแนนกับมัดละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ครับมีแม่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะส่งสั่งจองออเดอร์นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ ครับอ้อยแปลงนี้นะครับสิบไร่นะครับสิบไร่ นะครับ วันนี้เรามากับน้องชายนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ น้องชายครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับนะครับ ครับบ้านบ้านพ่อควานอยู่อำเภอสตึกนะครับนะครับ บ้านพ่อควานนะครับ ส่วนบ้านแม่ควานนะครับ จะอยู่ที่สุรินทร์นะครับอำเภอชุมพลบุรีนะครับ บ้านขุนชัยทองนะครับ นะครับ ส่วนนี้ประมาณสิบไร่นะครับ อ้อยกำลังสวยเลยนะครับครับคุณน้าจะได้ คุณน้ากำลังจะโละนะครับพ่อควานก็มาขอซื้อท่านไว้นะครับสิบไร่นะครับ มีแม่แม่ท่านไหนนะครับ อยากจะนะครับ สั่งจองออเดอร์นะครับกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ กราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ มัดละห้าสิบคะแนนนะครับ มัดละห้าสิบคะแนน มัดละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ นะครับ เอาไปให้ช้างตกงานของเรานะครับ ครับเดี๋ยวพ่อควานจะตัดไปให้กับสีโดคำนะครับ นะครับสีโดคำตัดไปฝาก ลูกชายหน่อยนะครับ สัก สี่ห้ามัดนะครับ วันนี้พ่อควานไม่ได้เตรียมตัวมาเนาะครับ มาดูแต่ป่าอ้อยก่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะตัดไปฝากลูกชายหน่อยเดี๋ยวให้น้องควานเดี๋ยวให้น้องชายนะครับ ถือกล้องให้หน่อย <laughs> เสียอาเนาะเสียอา ตัดจำได้บ่
ครับ
ตัดจำกูหนีมันบ่
ครับ
โอ้มีดไม่คมครับเด็ก จำนี่บ่นี่
แม่น
เฮ้ยมันต้องจำกูนี่
ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับ
จำกูนี่บ่
<coughs>
พ่อควานก็ เคยแต่ตัดอ้อยที่ว่าเขาโละทิ้งแล้วนะครับ ไม่เคยตัดแบบ ที่เขาตัดขายนะครับ อันนี้อ้อยต่อไทยแล้วนี่
อ้อยน่าจะต่อสอง
อ้อยต่อสอง
ครับ
วันนี้พ่อควานไม่ได้ เอาชุดมานะครับเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามานะครับ วันนี้ก็ตัดเข้าไปน้อยหน่อย เอาอีกคน อ่าเดี๋ยวพอก่อน ครับเดี๋ยววันนี้เอาไป สามกองใหญ่ๆก่อนนะครับ วันนี้พ่อควานไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานะครับ นะครับคันวันนี้คันครับ เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ครับมีแม่ๆท่านไหนนะครับอยากจะสั่งจองออเดอร์นะครับให้กับน้องช้างตกงานของเรานะครับ ครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้พ่อควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้ทางช่องยีโรคัมเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ